สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว Fox นะครับผม Fox สองหนึ่งศูนย์โอนะครับมานี่มาดูนี่เลย ตัวนี้นะครับผม เกียร์เขาจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นเกียร์ automatic นะครับผม เดินหน้าหนึ่งเกียร์ ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ แล้วก็มีเกียร์ว่างนะครับผม ตัวนี้นะครับ มาดูนี่ช่วงล่างเขานี่ นี่ ดิสเบรกนะครับ หน้าหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าหลัง ปีกนกนะครับ มีตัวอัจจารบีนะครับ ทุกจุดเลยนะครับผม ทุกจุดเลยนะครับ double A-arm นะครับผม โช้คแข็งแรงนะครับ ตัวนี้โช้คแข็งแรง วัสดุเหล็กแข็งแรงทั้งคันนะครับผม ตัวนี้มีเบรกมือนะครับ ล็อกเบรกมือได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ทั้งซ้ายและขวา อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะครับ อ่าดูช่วงท้าย ไฟท้าย built-in นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ไฟท้าย built-in แยกซ้ายขวา ท่อตัวนี้เป็นแบบท่อเงียบนะครับผม ท่อเงียบ มีหัวบอลล่าเทเลอร์แถมให้ด้วยนะครับ หัวบอลล่าเทเลอร์ ดิสเบรกหลังนะครับ จานอย่างใหญ่เลยครับ อ่าลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู ดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์สวยนะครับ วิธีสตาร์ทนะครับกำเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ฟังเสียงท่อ ตัวนี้เป็น automatic นะครับ เราใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บจะขึ้นตัว D นะครับ ที่หน้าจอขึ้นตัว D พอใส่เกียร์ว่างปุ๊บจะขึ้นตัว N พอใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ขึ้นตัว R รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ขับขี่ง่ายที่สุดนะครับ เด็กก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ นี่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ ติดอุปกรณ์ได้นะครับ อุปกรณ์ไฟสปอตไลท์ได้หมดนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทสตาร์ทให้ อ่า สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ พอสตาร์ทด้วยรีโมทปุ๊บ ถ้าใช้รีโมทสตาร์ทเราต้องดับด้วยรีโมทเท่านั้นนะครับผม อ่า แค่นี้ ตัวนี้นะครับ เป็น body ใหญ่นะครับ สามารถนั่งซ้อนสองได้สบายนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับผม เครื่องยนต์รับประกันหนึ่งปี แบตเตอรี่หกเดือนนะครับผม ก็ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด แปด ศูนย์ สาม สาม เก้า แปด นะครับ หรือมาที่ร้านก็ได้นะครับ ร้านอยู่แฮปปี้แลนด์นะครับผม หมู่บ้านเสนาวิลล่า แปดสิบสี่ นะครับ ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิ โอเคครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ